การิยชาดก พ้นฤดูกาลพรรษาคราหนึ่งขณะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถีครั้งนั้นพระอัครเสนาบดีซ้ายขวาคือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรได้จาริกปลีกวิเวกออกนิคมชนบทเถระผู้เป็นเลิศทางฤทธิ์และเลิศทางสติปัญญาทั้งสองปลีกวิเวกไปยังโกลิกรัฐอันสงบสงัดเพื่อแสดงเทศนาธรรมะของพระพุทธองค์และเจริญวิปัสสนา พระเถระเจ้าทั้งสองเข้าจำพรรษาในสำนักของพระโกกาลิกะซึ่งให้การอุปถาถกะเป็นอันดี ไม่กี่วันข่าวว่าพระอรหันต์มาโปรดก็กำจรกระจายทั่วเมืองอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็พากันมาฟังธรรมและพากันถวายภัตตาหารพร้อมเครื่องบริขารอยู่เนืองๆ ครั้งได้เวลาอันควรมหาเถระทั้งสองรูปก็นำบริขารเหล่านั้นกลับพระเชตวันตามกุศลเจตนาของสาวกสาวิกาทั้งหลาย ครั้งนั้นพระโกกาลิกะได้ออกเดินทางตามหลังมาจนถึงพระเชตวัน พระภิกษุรูปนี้มีทิฏฐาทิฏฐิต่อพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเพราะริษยาในบาพสการะมีความโกรธที่พระพุทธเสนาบดีทั้งสองไม่แบ่งปันต่อตนจึงขอเข้าเฝ้ากราบพระบาทพระผู้ชนะมาร
พระเจ้าค่ะ เสนาบดีทั้งสองของพระพุทธโคดมยังมากกิเลสยังมีความโลภในลาภสักการะพระเจ้าค่ะ
พระโกกาลิกะได้กราบทูลร้องทุกข์ต่อพระพุทธเจ้าในเหตุดังกล่าว ครั้งนั้นพระพุทธองค์ยังรู้จิตใจของภิกษุรูปนี้จึงตักเตือนให้ละความริษยาโกรธแค้นลง แต่นั่นกลับทำให้พระโกกาลิกะขุ่นเคืองในพระพุทธวาจานั้นและแสดงอาการไม่เคารพในพระองค์อย่างน่าเกลียดยิ่ง
ข้าพระองค์ขอยืนยันว่าพระพุทธเสนาบดีทั้งสองตั้งอคติมิได้มีศีลบริสุทธิ์อีกแล้ว
ภิกษุจากโกสิกรัฐกล่าวคำดูหมิ่นพระอรหันต์เจ้าอย่างแสบร้อนแล้วก็เดินออกจากพระเชตวัน ครั้นข้ามธรณีประตูกำแพงพระวิหารก็พลันแสบร้อนไปทั่วร่าง
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมทำไมเราถึงแสบทั่วร่างไปหมด แล้วนี่ตุ่มฝีขึ้นมาได้ยังไงโอ้ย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 ปวดเหลือเกิน
มหาบาปที่ประทุษร้ายพระอรหันต์พลันลุกลามจนเม็ดฝีบวมเป่งและแตกจนผิวแยกแตกร้าวมีโลหิตไหลออกทั่วร่าง พระโกกาลิกะเจ็บปวดดุจได้ทันนรกอยู่เป็นชั่วยามก็หมดลมหายใจตายไปจุติในปทุมนรก ดินแดนแห่งดอกบัวกรดรับทุกเวทนาอยู่เป็นกับกัน เหตุอันบังเกิดพระผลอันชวนสังเวชใจของพระโกกาลิกะครั้งนี้เป็นที่วิพากษ์เพื่อรู้ที่มาอันเป็นวาทกรรมของภิกษุนั้นกันทั่วธรรมสภา พระพุทธเจ้าจึงอนุเคราะห์สงฆ์สาวกด้วยการรำลึกเหตุการณ์ในอดีตชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณตรัสตักการิยชาดกขึ้น อดีตการผ่านมาแล้วยังมีพราหมณ์หนุ่มผู้หนึ่งนามตักการิยบัณฑิตได้ศึกษาสรรพวิชาจนเชี่ยวชาญในพิธีกรรมการมงคลทั้งปวงและสำเร็จไตรเพทแต่ยังเยาว์
อืม บทสวดนี้ต้องใช้กับงานมงคลสินะ พระอาจารย์ช่างมีบุญคุณกับเรานัก สอนเราจนเชี่ยวชาญได้
โดยมีอาจารย์เป็นพราหมณ์ปุโรหิตของพระราชาเป็นเจ้าสำนักถ่ายทอดวิชาให้จนตักการิยะเก่งกล้าทัดเทียมกับตน พราหมณ์ปุโรหิตท่านนี้มีลักษณะทางกายพิเศษคือในตาเหลืองและมีเขี้ยวเล็กๆที่ริมฝีปาก
เอาละพวกเจ้าทุกคนก็หมั่นฝึกฝนตามที่อาจารย์ได้สอนไปนะ ใครที่ไม่เข้าใจหรือติดอะไรก็ซักถามอาจารย์ได้
ลักษณะพิเศษของอาจารย์พราหมณ์ผู้นี้ต้องลัคนาราศีกันกับสตรีสาวซึ่งเป็นภรรยาแต่ด้วยวัยที่ต่างกัน ไม่นานนักหญิงสาวก็เบื่อหน่ายชายชราและเริ่มประพฤติตัวผิดจารีตประเพณี
ยิ่งเห็นยิ่งแก่เบื่อจริงๆเลย สาวๆอย่างเราอ่ะไม่น่าจะมีสามีแก่แบบนี้เลยดีนะที่มีชู้หนุ่มเนี่ยไว้พึ่งพิงบ้างไม่งั้นนะเบื่อแย่เลย
ฮึมทำไมต้องมองด้วยสายตาอย่างนั้นด้วย อย่าให้รู้นะว่าแอบมีชู้กันนะ
ทุกครั้งที่พราหมณ์ปุโรหิตไปเข้าเฝ้าถวายงานพระราชาภรรยาก็นัดให้ชายชู้เข้ามาหาทุกครั้งที่สำคัญคือชายชู้ยังหนุ่มและมีลักษณะทางกายให้คุณแก่เธอเหมือนสามีผู้ชราคือตาเหลืองและมีเขี้ยวนั่นเอง
น้องจ๋าพี่มาแล้วจ้ารีบเปิดสิจ้าเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
คนทั้งสองลักลอบกระทำผิดจารีตธรรมเนียมกันบ่อยครั้งจนไม่มีความละอายใดๆเหตุความเคยชิน
ไปเถอะจ้ะน้องรักวันนี้พี่จะพาเจ้าไปบ้านของพี่บ้าง
ดีจ้ะพี่รีบๆไปกันเถอะน้องก็เบื่อบ้านเนี้ยเต็มทีละ
เรื่องนี้แม้พราหมณ์ปุโรหิตจะรู้แก่ใจแต่ไม่เคยจับผิดภรรยากับชายชู้ได้สักครั้งเนื่องจากต้องไปเข้าวังรับราชการจนความแค้นนี้สุมอกถึงขั้นคิดฆ่าฟันล้างอายตักการิยบัณฑิตเฝ้าดูก็รู้วาระอับเฉาในชีวิตแห่งครูของตน
เฮ้อ อาจารย์มัวแต่จมอยู่กับกิเลสกามตัณหา จิตใจไม่เป็นสุข เพราะมัวแต่เครียดแค้น นี่อาจารย์คงคิดกะจะแก้แค้นให้ถึงชีวิตแน่ๆ ไม่น่าเลย
แล้วสิ่งที่ตักการิยะคิดก็เป็นจริง วันต่อมาในท้องพระโรงหน้าพระพักตร์มหาราชาพราหมณ์ก็ได้ดำเนินแผนการแก้แค้นตามที่คิดไว้
ข้าพระองค์ตรวจดูดวงเมืองแล้วพบว่าชะตาร้ายกำลังจะเกิดขึ้นพะยะค่ะแต่พระองค์อย่าเพิ่งทรงตกพระทัยไปเลยเหตุร้ายนี้มีหนทางแก้ไขพระองค์ต้องตั้งเสาเทวดาทางทิศเหนือข้าพระองค์จะทำพิธีบูชายันรักษาเมืองเองพะยะค่ะ
พราหมณ์ปุโรหิตทูลว่าต้องจับตัวคนตาเหลืองมีเขี้ยวงอกมาฆ่าบูชายันในหลุมก้นเสา พิธีจึงจะสำเร็จลงได้
พระองค์ได้โปรดรับสั่งให้ทหารไปจับคนผู้นั้นมาเถิดพระยะค่ะ เหตุร้ายแรงนี้ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน
แน่นอนว่ามหาราชย่อมห่วงใยบ้านเมือง ดังนั้นพระราชาทรงมีราชโองการให้ไปจับชายตาเหลืองคนนั้นมา วันพรุ่งนี้เป็นฤกษ์ดีเพียงวันเดียว พวกท่านต้องจับเขามาให้ได้นะ
พระเจ้าค่ะ
เมื่อมีพระราชโองการก็ไม่มีโอกาสที่ชายชู้ที่มีลักษณะเลียนแบบเหมือนตนจะรอดตายได้แล้ว ปุโรหิตก็ลิงโลดใจจนทนเก็บไว้ไม่ไหว
<laughs> ตายแน่ๆชู้ของเจ้าจะต้องถูกบูชายันแน่ๆนางหญิงแพทย์สยา <laughs> สะใจจริงๆ
ทำไม ท่านวางแผนร้ายอะไรไว้ บอกเรามาเดี๋ยวนี้นะ แล้วทำไมเขาจะต้องตายด้วยอ่ะ
<laughs> นางแพทย์สยาเอ้ยวันพรุ่งนี้แล้วแกจะได้เห็นชายชู้ชั่วนั่นถูกพระราชาบูชายันใครก็ช่วยมันไม่ได้ <laughs>
คืนนั้นพราหมณ์ปุโรหิตหัวเราะเป็นสุขรอการแก้แค้นในวันรุ่งขึ้นอย่างมั่นใจ แต่เมื่อพราหมณ์ปุโรหิตหลับสนิทภรรยาสาวก็หลบหนีไปอยู่เมืองอื่นพร้อมชายตาเหลืองผู้เป็นชู้รัก
ไปเถอะจ้ะพี่ เรารีบหนีกันไปเถอะ น้องอะเก็บเงินทองของตาแก่นั่นมาเยอะแยะเลย หนีไปไกลๆแค่ไหนก็ได้ ทีนี้เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายสักทีนะ ไปรีบไปกันเถอะจ้ะ
ดีนะที่เจ้ารู้แผนร้ายของปุโรหิตแก่นี่ก่อน ไม่งั้นพี่คงไม่รอดแน่ๆ
และแล้วเช้ารุ่งขึ้นก็กลายเป็นวันพินาศของพราหมณ์ปุโรหิตอย่างช่วยไม่ได้ ไหนล่ะคนตาเหลืองมีเขี้ยวเหมือนท่านปุโรหิตอยู่ไหนเอามามัดทำพิธีบูชาเทวดาเร็วเข้าสิ
ขอเดชะ ชายตาเหลืองผู้นั้นหนีไปกับภรรยาปุโรหิตเสียแล้วพระเจ้าข้า และบัดนี้ก็มีเพียงปุโรหิตผู้เดียวเท่านั้นที่มีลักษณะดังที่เทวดาต้องการ
เฮ้ยปากเสียแล้วไหมล่ะถ้าเอาข้ามาบูชายันแล้วใครจะทำพิธีให้ล่ะเฮ้ย มันหนีไปเจ้าก็รีบไปตามจับมาสิ
ช้าไปจะไม่ทันการท่านพราหมณ์ตาเหลืองท่านมีศิษย์เอกเก่งกล้าคนหนึ่งไม่ใช่หรือ ให้ตักกะเรียบัณฑิตเป็นเจ้าพิธีกรรมก็ได้นี่นะท่านควรเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อบ้านเมืองนะท่าน
โอ้ยสวยเลยสิอยู่ดีไม่ว่าดีไม่น่าปากเสียเลยเราอุตส่าห์ให้ร้ายเจ้าชายชู้นั่นได้แล้วเชียวแต่ตัวเองต้องมาโดนซะเองโอ้โหตายแน่เลยเรา
พระราชารับสั่งให้ราชบุรุษเชิญตัวตักการยบัณฑิตมาเฝ้าตรัสให้รับหน้าที่ทำพิธียกเสาเทวดารักษาเมืองแทนปุโรหิตชะตาขาด
บัดนี้ได้เวลาเลิกพิธีแล้วขอเบิกตัวพราหมณ์ตาเหลืองเป็นเครื่องบูชายัญพระเจ้าค่ะ
เมื่อความตายมาถึงพราหมณ์ปุโรหิตก็สารภาพว่าตนแต่งเรื่องขึ้นเพื่อแก้แค้นชายชู้ตาเหลืองแต่พระราชามิได้ทรงเชื่อแต่อย่างใด ปุโรหิตเอ๋ยท่านจงยอมสละชีพเพื่อรักษาบ้านเมืองโดยสงบเถิดสำหรับตักการยะศิษย์ท่านเราจะให้เป็นปุโรหิตสืบวิทยาการของท่านต่อไป
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่นะพะยะค่ะ ทรงทรงเชื่อหม่อมฉันเถอะเรื่องเหตุร้ายอะไรนั่นน่ะไม่ไม่มีหรอกพะยะค่ะโปรดอย่าได้ทรงประหารหม่อมฉันเลยหม่อมฉันผิดไปแล้ว
ครั้นเมื่อไม่อาจรอดพ้นได้แล้วปุโรหิตก็คร่ำครวญสั่งสอนศิษย์เป็นการสั่งลา
ตักการิยะเอ๋ย เรานี่เหมือนกบป่าร้องเรียกงูใหญ่ให้มากินตัวเองโดยแท้เจ้าจงจำไว้เถิดว่าจะพูดจาสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบอย่าปากเปราะก่อภัยแก่ตัวเองเหมือนดังเช่นอาจารย์นี้เลย
ในวังวนแห่งวัฏจักรแห่งกรรมนี้หามีใครรอดพ้นวาระแห่งกรรมของตนได้ไหม เสาบูชาเทวรักษาเมืองทิศนั้นสำเร็จลงด้วยการพลีชีพปุโรหิตชราผู้มีวาจาก่ออกุศลกรรมพราหมณ์หนุ่มก็ได้รับหน้าที่เป็นราชปุโรหิตสืบไป ตักการยบัณฑิตประพฤติพรหมจริยาใช้วิทยาการมงคลต่างๆรับใช้ราชสำนักต่อมาอย่างบริสุทธิ์ซื่อตรงและระมัดระวังวาจาไม่พูดพร่อยให้ร้ายผู้ใดจนสิ้นอายุไขในชาติภพนั้น ในพุทธกาลสมัยพราหมณ์ปุโรหิตกำเนิดเป็นพระโกกาลิกะ ตักการยบัณฑิตเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า